สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ ที่เราจะมาสกัดแก่นความรู้จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจกัน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือการเงินเล่มหนึ่งที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักดีออมก่อนรวยกว่าค่ะ เป็นฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 ปี 2557 นะคะ ซึ่งให้แนวทางง่าย ๆ แต่แบบว่าทรงพลังมาก ๆ ในการเริ่มสร้างความมั่นคงทางการเงิน โดยเฉพาะเรื่องการเริ่มออมเร็ว ๆ การใช้พลังของเวลาแล้วก็ดอกเบี้ยทบต้นค่ะ
ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้จริง ๆ เบื้องหลังก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าผู้เขียนคือคุณนวพรเรืองสกุลเนี่ย ท่านกลั่นมาจากประสบการณ์ตรงๆ เลย สมัยที่ทำงานให้คำแนะนำกับสมาชิกกบขกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับ เป็นล้านคนเลยนะ ที่ต้องอธิบายให้เขาเห็นภาพว่าทำไมต้องออมยาวๆ ทั้งๆที่แบบหลายคนก็บ่นว่า โอ๊ยค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการดึงเอาเคล็ดลับสำคัญสำคัญ มุมมองดีๆ จากเล่มนี้ออกมา เพื่อเป็นเหมือนทางลัดให้เราเข้าใจเรื่องการสร้างความมั่นคงทางการเงิน การลงทุน แล้วก็การวางแผนเกษียณแบบสบายใจกันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคำถามแรกเลยนะคะ อาจจะดูเบสิกแต่สำคัญมากทำไมเราต้องออมคะ ในหนังสือเขาพาเราย้อนไปดูภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไปนะคะ จากยุคก่อนนู้นสังคมเกษตร ครอบครัวใหญ่ ๆ อยู่ร่วมกันช่วยเหลือดูแลกันไปจนแก่เฒ่า มันเปลี่ยนมาเป็นสังคมเมือง ครอบครัวเล็กลง เป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น หมายความว่าไงคะ หมายความว่าตอนแก่เนี่ยเราต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักแล้ว การออมนี่เลยไม่ใช่แค่แบบ มีก็ดีไม่มีก็ได้แล้วนะคะ แต่เป็นสิ่งจำเป็นเลยเพื่อสร้างหลักประกันให้ชีวิตเราเอง ให้มีเงินพอใช้ไม่ลำบากไม่เป็นภาระใครด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็มีข้อมูลสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะครับ คือผลสำรวจเนี่ยชี้เลยว่าเป้าหมายการออมของคนเปลี่ยนไปจริง ๆ จากเมื่อก่อนที่อาจจะเน้นเก็บเงินไว้เผื่อเจ็บป่วย เรื่องฉุกเฉินอะไรทำนองนั้น ตอนนี้คนมองไปที่การออมเพื่อวัยเกษียณกันมากขึ้น แบบชัดเจนเลยครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสังคมสูงวัยที่เรากำลังเจออยู่เนาะ และยังมีอีกนะครับ วงจรชีวิตคนยุคนี้ก็ไม่เหมือนเดิม เราเรียนนานขึ้น อาจทำให้เวลาทำงานหาเงินจริง ๆ มันอาจจะสั้นลงกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ มีลูกกันน้อยลง แต่ค่าใช้จ่ายเรื่องลูกแต่ละคนนี่โอ้โห สูงมาก โดยเฉพาะค่าเรียน และที่สำคัญมากๆ คือ คนเราอายุยืนขึ้นเยอะเลยครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณไปอีก 20 ปี 30 ปี แปลว่าต้องมีเงินสำรองไว้ใช้นานขึ้นไปอีก ปัจจัยทั้งหมดนี้มันตอกย้ำเลยครับว่า เราไม่ใช่แค่ต้องออมนะ แต่ต้องออมให้มากขึ้น แล้วก็ต้องทำให้เงินออมที่มีเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมาด้วยครับ
แล้วคำว่ามากขึ้นที่ว่าเนี่ยค่ะ มันต้องสักแค่ไหนคะ ถึงจะพอ หนังสือเขามีบอกไหมคะ แบบสูตรคำนวณง่าย ๆ อะไรแบบนี้
มีครับมีเป็นสุ่มไว้พอเห็นภาพคร่าวๆนะครับ คือเงินออมที่ควรจะมีณตอนนั้นๆเนี่ยเท่ากับ1ส่วน10คูณด้วยอายุของเรา คูณกับรายได้ทั้งปี
สมมุตินะครับ เช่นตอนนี้อายุ 25 รายได้ปีละ120,000เงินออมที่ควรจะมีก็คือ1ส่วน10คูณ 25 คูณ 120,000 บาท ก็เท่ากับ 300,000 บาทครับ
โห300,000ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานรายได้อาจจะยังไม่เยอะมาก สูตรนี้มันเหมือนเป็นเป้าหมายไกลๆหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ว่าต้องมีเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ หนังสือก็ไม่ได้บอกว่าต้องมีเป๊ะๆขนาดนั้น แต่เหมือนเป็นการตั้งเป้าให้เห็นทิศทางมากกว่าครับ ส่วนเป้าหมายสำคัญอีกอันคือ รายได้หลังเกษียณที่พอใช้ ซึ่งโดยทั่วไปเขาแนะนำกันว่าควรจะมีสัก 70%ของเงินเดือนเดือนสุดท้ายก่อนเกษียณนะครับ เพื่อให้ใช้ชีวิตได้ไม่ต่างจากเดิมมากนัก ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินในใจเราก่อนเลยครับ
วิธีคิดที่ว่านี่คือยังไงคะ
คือสมการที่คนส่วนใหญ่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือ รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม
หมายถึงมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ ก็ใช้ใช้ไปก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไงครับ ไม่เหลือหรือเหลือน้อยมาก
หนังสือบอกว่าต้องกลับสมการเลยครับ เป็นรายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย
ๆ อ๋อ
ครับ คือพอมีรายได้ปุ๊บหักส่วนที่จะออมออกไปก่อนเลย เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำแล้วค่อยเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า pay yourself first นั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือบังคับตัวเองให้ออมก่อนเลย ไม่ใช่รอเหลือค่อยออม เอาละค่ะ มาถึงหัวข้อที่ดิฉันว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของเล่มนี้เลย พลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่เขาว่ากันว่ามันมหัศจรรย์นักหนา มันเป็นยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
ครับผม อันนี้คือหัวใจเลยครับที่ทำให้คอนเซปต์ออมก่อนรวยกว่ามันเป็นจริงได้ ในหนังสือเนี่ยเขามีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะครับ แค่เราออมเงินวันละ 15 บาท ฟังดูน้อยมากเลยเนาะ15 บาท แต่ถ้าทำสม่ำเสมอทุกวันนะ แล้วเอาเงินนี้ไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยสัก 10%ต่อปี พอผ่านไป 13 ปีทายสิครับว่าเงินก้อนนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่
วันละ 15 บาท 13 ปี ก็คงหลักหมื่นไปปลายๆหรือเปล่าคะ
เกินคาดครับ กลายเป็นเงินแสนบาทครับ100,000 บาทถ้วนจากเงินต้นรวมแค่ประมาณ 70,000 นิด ๆ เองนะครับ มีอีกตัวอย่างที่เทียบให้เห็นพลังของอัตราผลตอบแทนนะครับ ถ้าเราออมเดือนละ 300 บาท เท่ากันเลย เป็นเวลา 25 ปี ถ้าได้ผลตอบแทนแค่ 5%ต่อปี เงินรวมตอนสุดท้ายจะได้เกือบๆ 200,000 บาท แต่ถ้าได้ผลตอบแทนสูงขึ้นเป็น 15%ต่อปี เงินรวมจะพุ่งไปถึง 900,000 กว่าบาทครับ ต่างกันเกือบ 5 เท่า
โห ตัวเลขน่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงว่าอัตราผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยนี่สำคัญมากๆเลยสิคะเนี่ย
สำคัญมากครับ แต่หนังสือก็ชี้อีกนะครับว่ามีปัจจัยที่ทรงพลังยิ่งกว่าอัตราผลตอบแทนซะอีก นั่นคือเวลาครับ เวลา
เวลาเหรอคะ
ใช่ครับ ตัวอย่างคลาสสิกเลยที่ใช้เทียบเรื่องนี้คือเรื่องนายอ้วนกับนายผอม สมมุตินะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยลงทุนได้ผลตอบแทน 10%ต่อปีเท่ากันเลย นายอ้วนเริ่มออมตั้งแต่อายุ 21 ออมน้อยมาก ปีละ100เดียวเองนะ ออมไปแค่ 8 ปีจนถึงอายุ 28 ก็หยุดออมเลย รวมเงินต้นที่ใส่ไปทั้งหมดแค่ 800 บาท แล้วก็ปล่อยให้เงินมันทำงานด้วยดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ เลยครับ
หืม หยุดออมตั้งแต่อายุ 28 เลยเหรอคะ แล้วนายผอมล่ะคะ
ส่วนนายผอมเริ่มช้ากว่า คือเริ่มตอนอายุ 29 ตอนที่นายอ้วนหยุดพอดีเป๊ะ นายผอมก็ออมปีละ100 บาทเท่ากัน แต่ขยันกว่า ออมต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 60 เลย รวมเวลาออมตั้ง 32 ปี เงินต้นรวม 3,200 บาท เยอะกว่านายอ้วน 4 เท่าเลยนะ คำถามคือพอทั้งคู่อายุ 60 ใครจะมีเงินเยอะกว่ากันครับ
อืม ด้วยเซนส์ทั่วไปก็น่าจะนายผอมหรือเปล่าคะ เพราะออมนานกว่าต้องเยอะ เงินต้นก็มากกว่าตั้ง 4 เท่า
ผิดคาดครับ ตอนอายุ 60 นายอ้วนที่หยุดออมไปตั้งนานแล้วเนี่ย กลับมีเงินถึง 26,500 บาท ส่วนนายผอมที่ออมมาตลอด 32 ปี มีเงินแค่ 22,100 บาท น้อยกว่านายอ้วนซะงั้น
จริงเหรอคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยแค่เริ่มเร็วไป 8 ปี แต่หยุดไปแล้ว กลับชนะคนที่ออมนานกว่าตั้ง 32 ปีได้ นี่มันแสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าการเริ่มช้าเนี่ยมันมีต้นทุนค่าเสียโอกาสที่สูงมากๆ ชนิดที่ว่าอัดเงินเพิ่มทีหลังก็อาจจะไล่ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือแก่นของออมก่อนรวยกว่าเลยครับ ยิ่งถ้าจำนวนเงินออมต่อเดือนมันมากขึ้น ส่วนต่างตรงนี้จะยิ่งมหาศาลเข้าไปอีก หนังสือมีอีกตัวอย่างนะครับ สมมุติออมเดือนละ 200 บาท ถ้าเริ่มตอนอายุ 20 พออายุ 60 จะมีเงินประมาณ 1.25 ล้านบาท แต่ถ้าเริ่มช้าไปแค่ 10 ปี คือเริ่มตอนอายุ 30 ออมเหมือนกันเลยจนถึงอายุ 60 จะมีเงินแค่ประมาณ 479,000 บาท ต่างกันเกือบ 800,000 บาท หายไปเยอะมากเพียงเพราะเริ่มช้าเป็น 10 ปีเท่านั้นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ที่มันต่างกันขนาดนี้ก็เพราะสูตรดอกเบี้ยทบต้น F เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง N ไอตัว N หรือจำนวนปีมันเป็นเลขชี้กำลังนี่เอง ยิ่ง N มากผลลัพธ์มันเลยโตแบบก้าวกระโดดเลย
ใช่เลยครับ ตัวแปรเวลาหรือ n ในสมการนี้มีพลังมหาศาลจริง ๆ ครับ ในระยะยาว
โอเคค่ะ พอเราเห็นพลังของการเริ่มเร็ว การออมสม่ำเสมอแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วจะเอาเงินออมไปไว้ไหนดีให้มันงอกเงยได้ หนังสือเขาแนะนำตัวเลือกอะไรไว้บ้างคะ
ครับ หนังสือก็ได้ให้ภาพรวมของทางเลือกการลงทุน หรือที่เรียกว่าตราสารต่างๆ นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่กลุ่มที่ความเสี่ยงต่ำๆเลย เหมาะสำหรับพักเงินหรือเป้าหมายสั้นๆ เช่น เงินฝากธนาคาร เงินฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือว่ากองทุนรวมตลาดเงิน พวกนี้สภาพคล่องสูง แต่ผลตอบแทนก็มักจะต่ำ อาจจะแค่พอๆกับเงินเฟ้อ หรืออาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ
แล้วถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงขึ้นมาหน่อยล่ะคะ
ก็ต้องขยับไปดูตราสารหนี้ครับ เช่น พันธบัตรรัฐบาล หรือว่าหุ้นกู้เอกชน พวกนี้เหมือนเราให้คนอื่นยืมเงินแล้วเขาจ่ายดอกเบี้ยให้เรา ความเสี่ยงสูงกว่าเงินฝากนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่สูงมาก ผลตอบแทนก็ดีขึ้นมาหน่อย หรือแม้แต่ประกันชีวิตบางแบบ เช่น แบบสะสมทรัพย์ ก็พอจะจัดอยู่ในกลุ่มนี้ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าต้องการโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาอีกเยอะๆ ก็ต้องมองไปที่ตราสารทุน หรือหุ้นสามัญแล้วก็กองทุนรวมหุ้นครับ อันนี้คือเราเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการเลยนะ ความเสี่ยงก็จะสูงที่สุด แต่ก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงที่สุดเหมือนกันในระยะยาวครับ
ฟังดูมีตัวเลือกเยอะเลยนะคะ แต่ก่อนจะเลือกลงทุนเนี่ย หนังสือมีคำเตือนอะไรไหมคะ
มีแน่นอนครับ ก่อนจะคิดเรื่องทำกำไร สร้างผลตอบแทนเนี่ยต้องรู้จักศัตรูของเงินออมก่อน ที่มันจะคอยมาขัดขวางเรา ตัวแรกเลยคือเงินเฟ้อครับศัตรูเงียบมองไม่ค่อยเห็น แต่มันกัดกินค่าเงินเราทุกวันเลย เงิน 100 บาทวันนี้ อีก 10 ปีข้างหน้า ซื้อของได้น้อยลงเยอะแน่ ๆ ถ้าเราเก็บเงินไว้เฉยๆ หรือลงทุนในที่ที่ผลตอบแทนแพ้เงินเฟ้อ เงินออมเราก็จะด้อยค่าลงเรื่อยๆ ครับ
โดนเงินเฟ้อกินหมด
ถูกต้องครับ ต้องลงทุนให้ชนะเงินเฟ้อให้ได้ครับในระยะยาว ศัตรูตัวต่อมามาจากข้างในตัวเราเองเลย คือความไม่มีวินัยในการออม การผัดวันประกันพรุ่ง ออมบ้างหยุดบ้าง อันนี้ต้องสร้างให้เป็นนิสัยเลยครับ เหมือนแปรงฟันเลย อีกตัวที่ใกล้ ๆ กันคือ ความอยากได้อยากมีที่ทำให้ใช้จ่ายเกินตัว โดยเฉพาะการรูดบัตรเครดิตเพลินจนเป็นหนี้เป็นสินรุงรังไปหมด แล้วก็มีความโลภครับที่อยากรวยเร็วๆ อยากรวยทางลัด จนไปลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินไป เกินความรู้เรา และสุดท้ายคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ อุบัติเหตุเจ็บป่วยร้ายแรง ตกงานอะไรพวกนี้ ที่อาจจะทำให้เงินที่เราอุตส่าห์เก็บมาทั้งชีวิต หายแวะไปกับตาได้เลย
พอพูดถึงเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หนังสือก็เลยเชื่อมไปเรื่องประกันชีวิต ว่าเป็นเครื่องมือช่วยปกป้องเงินออมของเราได้ ตรงนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ แนวคิดคืออย่างนี้ครับ ประกันชีวิต โดยเฉพาะพวกประกันสุขภาพ หรือประกันอุบัติเหตุเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นกันชน ให้กับเงินออมก้อนหลักของเราครับ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา เช่น ต้องเข้าโรงพยาบาล ผ่าตัดใหญ่ ค่าใช้จ่ายเป็นแสน ถ้าเราไม่มีประกัน ก็อาจจะต้องควักเงินออมทั้งหมดมาจ่าย หรืออาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเลย แต่ถ้าเรามีประกัน บริษัทประกันก็จะเข้ามาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ ตามวงเงินที่เราทำไว้ทำให้เงินออมก้อนหลักของเราไม่เสียหายหรือเสียหายก็น้อยลงมาก ในหนังสือมีตัวอย่างเทียบเลยครับ ระหว่างนางสสมรที่มีประกัน กับนางสาวออนที่ไม่มี พอเจออุบัติเหตุเหมือนกัน ผลลัพธ์ทางการเงินต่างกันลิบลับเลยครับ
นอกจากช่วยป้องกันความเสี่ยงแล้ว ประกันบางแบบก็เหมือนเป็นการออมเงินไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประกันชีวิตบางประเภท อย่างประกันแบบสะสมทรัพย์ หรือประกันแบบบำนาญ มันมีลักษณะของการออมเงินระยะยาวรวมอยู่ด้วย คือเราจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆ พอครบกำหนดสัญญา หรือถึงตอนเกษียณก็จะได้รับเงินก้อน หรือเงินบำนาญคืนมาตามเงื่อนไข มันก็ช่วยสร้างวินัยการออมแบบกึ่งๆ บังคับได้ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องเข้าใจนิดนึงว่า โดยทั่วไปผลตอบแทนจากการออมผ่านประกัน อาจจะไม่สูงเท่ากับการเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยตรงนะครับ ควรมองเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายความเสี่ยง และการสร้างหลักประกันมากกว่าครับ ไม่ใช่เครื่องมือสร้างความมั่งคั่งหลัก
เข้าใจค่ะ พอเราจัดการศัตรูเงินออม มีเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง แล้วก็มาถึงการลงทุนจริง ๆ จังๆ ซึ่งแน่นอนว่ามีความเสี่ยงเสมอ ไม่มีของฟรีในโลกการลงทุน หรือ no free lunch อย่างที่เขาว่ากัน แล้วเราจะจัดการความเสี่ยงนี้ยังไงดีคะ
หลักการสำคัญเลยครับ คือการจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation คือการกระจายเงินลงทุนไปในสินทรัพย์ประเภทต่างๆ ที่มีความเสี่ยง ผลตอบแทนไม่เท่ากัน เช่น หุ้น ตราสารหนี้ เงินสด อสังหา ทองคำ เพื่อไม่ให้เราใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว หนังสือเขาก็ให้แนวทางกว้างๆในการจัดสำรับการลงทุนตามช่วงวัยของเราครับ
น่าสนใจค่ะ แต่ละช่วงวัยควรจัดต่างกันยังไงบ้างคะ
อย่างเช่น ช่วงอายุ 20-30 ปี วัยเริ่มทำงานยังมีเวลาลงทุนอีกยาว รับความเสี่ยงได้สูง ก็อาจจะเน้นลงทุนในหุ้น หรือตราสารทุนที่มีโอกาสโตเยอะๆในระยะยาว อาจจะใส่ไป 75-80%ของพอร์ตเลยก็ได้ ส่วนที่เหลือก็เป็นตราสารหนี้หรือเงินสด พอเข้าสู่วัยกลางคน อายุ 41-55 ปี ภาระครอบครัวอาจจะเยอะขึ้น เวลารับความเสี่ยงเหลือน้อยลง ก็ควรจะปรับพอร์ตให้มันปลอดภัยขึ้น ลดสัดส่วนหุ้นลงเหลือสัก 30-40%แล้วไปเพิ่มในตราสารหนี้หรือสินทรัพย์ที่มั่นคงกว่าเป็น 60-70%พออายุ 55 ปีขึ้นไป ใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้ว เป้าหมายหลักคือรักษาเงินต้น ต้องการกระแสเงินสดสม่ำเสมอ ก็ควรเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสูงสุด เช่น เงินฝากตราสารหนี้ดีๆ อาจจะมีหุ้นเหลือติดพอร์ตนิดหน่อย 10-20%หรือน้อยกว่านั้นครับ
แต่การแบ่งตามอายุแบบนี้มันอาจจะไม่พอดีกับทุกคนเสมอไปหรือเปล่าคะ อย่างบางคนอายุน้อยแต่ไม่ชอบเสี่ยงเลย หรือบางคนอายุเยอะแล้วแต่ยังรับความเสี่ยงได้อยู่
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญที่หนังสือเน้นย้ำเลยครับว่าไอ้สำหรับมาตรฐานเนี่ยมันเป็นแค่แนวทางเริ่มต้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการรู้จักตัวเองครับ หนังสือแนะนำให้ลองทำแบบทดสอบประเมินระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ หรือ Risk Profile Quiz นะครับ มันจะเป็นแบบสอบถามที่ช่วยประเมินทั้งสถานะการเงิน เป้าหมาย ระยะเวลาลงทุน และที่สำคัญคือทัศนคติ ปฏิกิริยาของเราต่อความผันผวนของตลาด เพื่อให้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน แล้วค่อยนำผลนั้นมาปรับสัดส่วนการลงทุน ให้เหมาะกับตัวตนของเราจริง ๆ ครับ
มีกรณีศึกษาอื่น ๆ ที่น่าสนใจในหนังสืออีกไหมคะ
มีหลายกรณีเลยครับที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือปัญหาเศรษฐีไม่มีเงินสด คือคนที่มีทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดิน อสังหา มูลค่าเยอะมาก แต่พอถึงเวลาต้องใช้เงินสดกลับไม่มีหรือมีไม่พอ อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องได้ หรืออีกกรณีคือการบริหารเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาตอนเกษียณ เช่นเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกบข ซึ่งต้องวางแผนรอบคอบมากๆครับว่าจะจัดสรรเงินก้อนนี้ยังไง จะลงทุนต่อเพื่อสร้างกระแสเงินสด หรือจะแบ่งใช้ยังไงให้พอไปตลอดชีวิตที่เหลือ โดยต้องดูภาระหนี้สิน ความต้องการใช้เงินที่อาจจะเปลี่ยนด้วย
และสุดท้ายนะคะหนังสือได้พูดถึงภาพใหญ่ของระบบความมั่นคงทางการเงินหลังเกษียณในบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าตะข่ายแห่งความมั่นคงทางสังคม
ใช่ครับ เป็นการมองภาพรวมว่า ระบบรองรับวัยเกษียณของไทยเรามีอะไรบ้าง ซึ่งเปรียบเหมือนตะข่าย 3 ชั้นนะครับ ชั้นแรกสุดคือการออมโดยสมัครใจที่เราจัดการเอง อาจจะมีรัฐช่วยทางภาษีบ้าง เช่น กองทุน RMF หรือประกันบำนาญ ชั้นที่ 2 คือระบบบังคับออมแบบ DC หรือ Defined Contribution คือระบบที่นายจ้างลูกจ้าง สมทบเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของแต่ละคน เงินจะมากน้อยก็ขึ้นกับเงินที่ใส่เข้าไป และผลตอบแทนการลงทุน เช่น กบขของราชการ หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเอกชน และชั้นสุดท้ายคือระบบบำนาญแบบ DB หรือ Defined Benefit ที่ผู้จ่ายเช่น รัฐ หรือนายจ้าง การันตีผลประโยชน์เป็นรายเดือนตามสูตร ไม่ขึ้นกับผลการลงทุนโดยตรง เช่นบำนาญชราภาพจากประกันสังคม หรือบำนาญข้าราชการรุ่นเก่าๆ ซึ่งแนวโน้มทั่วโลกรวมถึงไทยด้วย คือบทบาทของระบบ DB เนี่ยมันกำลังลดลง แล้วก็เน้นให้เราพึ่งตัวเองผ่านระบบ DC กับการออมสมัครใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ฟังทั้งหมดแล้วพอจะสรุปแก่นสำคัญจากการเจาะลึกออมก่อนรวยกว่าวันนี้ได้ว่า หัวใจหลักๆก็คือ 1. เริ่มให้เร็วที่สุด 2. ทำอย่างสม่ำเสมอทำให้เป็นนิสัยไปเลย 3. เข้าใจและใช้พลังของเวลาและดอกเบี้ยทบต้นให้เป็นประโยชน์ 4. ลงทุนอย่างชาญฉลาด จัดสรรเงินให้เหมาะกับเป้าหมาย วัยและความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ และ 5. อย่าลืมปกป้องเงินออมจากศัตรูต่างๆ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไรสำหรับดิฉันนะคะ มันหมายความว่าอนาคตทางการเงินที่มั่นคงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือรอให้ใครมาช่วย แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ด้วยวินัยและความเข้าใจ เริ่มต้นได้เลย ไม่ต้องรอค่ะ
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ แล้วก็มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจ
ซึ่งหนังสือก็แตะไว้นิดหน่อยเหมือนกัน คือนอกจากการสะสมความมั่งคั่งในช่วงทำงานแล้วเนี่ย ความท้าทายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วอาจจะซับซ้อนกว่าสำหรับหลาย ๆ คน คือช่วงนำเงินออกมาใช้หลังเกษียณครับ เราจะบริหารจัดการเงินก้อนที่เราออมมาทั้งชีวิตยังไง ให้มันสามารถสร้างกระแสเงินสด หรือรายได้ที่เพียงพอและยั่งยืน รองรับการใช้จ่ายไปได้ตลอดชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งตอนนี้อาจจะยาวถึง 20 30 หรือ 40 ปีก็ได้ การรับเงินเป็นก้อนใหญ่มันอาจจะดูดี น่าตื่นเต้น แต่ก็เสี่ยงที่จะบริหารผิด หรือใช้หมดก่อนเวลาได้เหมือนกัน แนวคิดเรื่องการแปลงเงินก้อนเป็นกระแสเงินรายงวด หรือการลงทุนที่สร้างรายได้สม่ำเสมอ ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อครับ
น่าคิดมาก ๆ ค่ะ เป็นโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ปลายทางของการออมจริง ๆ ลองนำหลักการแนวคิดที่เราคุยกันวันนี้ไปปรับใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มออม การปรับสมการใช้จ่าย หรือการทบทวนแผนลงทุน คำถามสุดท้ายคือ จากทั้งหมดนี้มีอะไรที่เราสามารถเริ่มต้นลงมือทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็ก ๆ ก็ตามคะ